ครับเพื่อนๆ อันนี้เรามาต่อกันนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลม จังหวัดราชบุรีนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นอักขระนะครับ หรือว่าเป็นยันต์นะครับ พื้นผิวของเหรียญโดยรอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จะมีในส่วนของคราบของหุ่นเทียนนะครับ แล้วก็จะมีจุดดำๆนะครับ อันนั้นจะเป็นคราบขี้เบ้านะครับ ในด้านส่วนของขอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรอยปิ้นนะครับ รอยปิ้นของโลหะนะครับ และบางจุดนะครับ มีรอยแหว่งของโลหะด้วยเช่นกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โลหะของชิ้นงานนี้นะครับ ทำมาจากเนื้อสำริดนะครับผม ดูง่ายครับ ดูง่าย ในส่วนของอักขระนะครับ หรือว่ายันต์นะครับ จะเป็นตัวบ่งชี้ได้นะครับผม เพราะว่าอักขระหรือว่ายันต์เนี่ยค่อนข้างคมชัดนะครับ มีรอยนูนที่สูงนะครับผม ผมถึงได้บอกครับว่าชิ้นงานชิ้นเนี้ยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม ค่อนข้างสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเหรียญเนี่ยไม่แท้ครับ แต่พอได้ส่องกับกล้องไมโครสโคปนะครับ คิดว่าเหรียญเนี้ยน่าจะแท้ครับ คิดว่านะครับผม มีเปอร์เซ็นต์แท้ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำนะครับ อยากให้ดูนะครับ สำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผม ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าเวลาเราส่องพระกันน่ะ เราดูอะไรบ้างบนชิ้นงานนะครับผม เราเห็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับผม